วันนี้เราอยู่ที่ทะเลทะเลเออทะเลสวนสนประดิพัทธ์นะคะ และนี่คือชุดใหม่ของหนูค่ะเราไปซื้อมา ตรงนู้นค่ะ
แล้วตอน อันนี้คืออะไร
คือหอย
หอยเหรอ
พ่อดูสินี่
มันเดินไหมมันเดินไหม ไหนไหนไหนดูซิดูซิดูซิ
อันนั้นสิ
ไหนไหน วาย
ปล่อยมันกลับบ้านไปไง
อ๋อโอเค เรามาเยี่ยมเขาเฉยๆใช่ไหม ไหนไปตั้นหาอีกไหม ไหนไทดี้โชว์สิไทดี้อ่ะ ไหน
อุ้ยน่ารักอ่ะในทะเลมันมีเยอะอะ
อ๋อ ดูซิดูซิดูใกล้ๆสิ โอ้
เราจะเอาหอยไปปล่อยทะเลกันค่ะ บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ มันเดินแล้ว หอยหวาน ปล่อยไปแล้วหอยหวาน
หอยหวานไม่ยอมปล่อยเหรอ
หอยหวาน ไหนดีก็ได้ หอยหวานจะเดินไหม
ไหนโชว์สิ <laughs> ไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
หอยหวานบ๊ายบาย บ๊ายบาย
เจอกันใหม่นะ
บ๊ายบายมีบ้านให้เรามีความสุขนะ ไม่ได้หาบ้านให้มันเองนะเนี่ย
เหรอ
มันดีใจดีมากเลย
โอเควันนี้เรากลับกันแล้วนะ
บ๊ายบาย เพื่อนอยู่ไหนเนี่ย